งานฝีมือของผู้ชายนะครับ เดี๋ยวดูออกมา ดูได้ไหมนะครับ ใช้ได้ไหมดีกว่านะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำสวิงนะครับ ใช้เอง สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะลองมาเย็บสวิงดูนะครับ เป็นสวิงที่ไว้สำหรับกรองกรองน้ำนะครับ กรองน้ำเขียว กรองสิ่งเจือปนที่มากับน้ำเขียวนะครับ ก็จะใช้ สวิงเก่านะครับที่พังไปแล้วนะฮะ แต่ว่าโครงเหล็กเนี่ยยังดีอยู่ แล้วผมก็ซื้อตัวผ้าสกรีนมานะครับ เป็นผ้าสกรีนเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ความละเอียดก็คือ หนึ่ง ไมครอนนะครับ หนึ่ง ไมโครเมตรนะ ซึ่ง เล็กมากนะครับ เล็กมากเลย ตอนนี้ก็เลยเอาไว้สำหรับกรอง น้ำนะครับ กรองน้ำเขียวสิ่งเจือปนที่ติดมากับน้ำเขียวนะครับ ตัวอนุภาคขนาดเล็กนะครับ หรือว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กน่าจะผ่านไปไม่ได้นะ อย่างน้อยก็คือกรองเพื่อให้ น้ำหรือน้ำเขียวที่เราใช้เนี่ย สะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะใช้การเย็บนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ ใช้เข็มเย็บนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าสุดท้ายแล้วจะออกมายังไงนะครับ แล้วก็จะใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ อาจจะไม่อธิบายนะครับ เพราะว่าวิธีการเนี่ยก็คือเป็นการเย็บเก็บตามขอบแบบนี้เนาะ เนี่ยเก็บขอบ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสุดท้ายว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็งานฝีมือของผู้ชายนะครับ เดี๋ยวดูออกมา ดูได้ไหมนะครับ ใช้ได้ไหมดีกว่านะ เอาประเด็น คือเอาไปใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่านะครับ ดูได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเนาะ เพราะว่าทำใช้เองนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันครับวิธีการ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ผมคิดว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยผมก็มือใหม่ ที่ที่จะต้องรู้นะครับ มือใหม่ที่จะต้องรู้เนี่ย ผมก็ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งนะครับ หลาย ก็คือลองผิดลองถูกมาเนาะแล้วดูคิดว่าน่าจะ วิธีนี้น่าจะได้ผลนะครับ ก็คือว่า โดยปกติเนี่ย เวลาเราตัดไอ้ตัว ตาข่ายนะครับถุงตาข่ายเนี่ย ผ้าสกรีนเนี่ยอ่าถ้าเราตัดเนี่ยเราจะตัดใหญ่กว่าวงของ อ่าเหล็กตัวนี้เห็นไหมครับ อย่างตัวเนี้ยเลยมาค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับ เพราะหน้าเวลาเราถ้าเราจับจีบแบบนี้นะครับ คือถ้าเราเย็บไปแบบเนี้ย เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่จับจีบนะ ไอ้ส่วนที่เป็น ผ้าเนี่ยมันจะเหลือ เห็นไหมครับ มันจะจะเหลือ เพราะว่าวงของตัว ขนาดของ ผ้าสกรีนเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยวิธีการผมก็คือมันจะต้องจับจีบเป็นระยะระยะนะครับ เห็นไหมครับนี่ อ่าเนี่ยครับผมจะจับจีบเป็นระยะระยะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ก็จะจับจีบแล้วก็เย็บไว้ก่อน เย็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อยึดให้เขาอยู่กับที่นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเย็บอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบสุดเลยนะครับ แล้วถึงจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น ผมกำลังมองไว้ว่าเป็นริบบิ้นที่เป็นผ้านะครับ มาหุ้มตรงขอบเคยเห็นไหมครับอ่าเขาจะมีขอบของเขานะครับ เพื่อป้องกันได้ด้านในแล้วก็ตรงเนื้อของตัวเนี้ยผ้าตัวเนี้ยมันจะได้ไม่ไปขูดกับ ขอบอ่างขอบกระมังเวลาที่เราเวลาที่เราทำการช้อนนะครับอ่าเพราะเนี้ยเห็นไหมนี่คือวิธีการจับจีบอ่าวิธีการของผมก็คืออย่างนี้ครับ จับจีบนะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บผมก็จะเอาลืมแล้วเนี่ยเมื่อคืนทำทิ้งไว้ จับจีบแบบนี้ครับพับย่นแบบนี้นะเห็นไหมดูตามเส้นของ ไอ้ตัวนี้นะครับเส้นของขอบสีดำตรงนี้เนี่ยจับจีบคือยังไงคือจับแบบนี้ครับ ปึ๊บ นี่ นะครับจับจีบแบบนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยครับ จีบ นะครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นทำยังไงครับ หลังจากที่จับจีบได้แล้วนะครับ เราก็จะ ฮึบ นะ พับจีบเข้ามาแบบนี้ครับ พับจีบข้ามขอบ เนี่ย นะ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของจีบนะครับ จีบที่เราทำเนี่ยที่ผมทำเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นจีบจีบจีบเหมือนผ้าม่านนะครับ เหมือนเวลาเราทำผ้าม่านอ่ะเออ นะครับ แล้วเราก็จะเย็บนะครับ ใช้ด้ายเย็บตรงนี้เหมือนตรงนี้ฮะ เนี่ยเหมือนกันเลย ก็จะเย็บนะครับ ตรงนี้เป็นกระเปาะกระเปาะไปเรื่อยๆนะครับ จน ครบรอบด้านอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะได้มั้ง <laughs> ไม่รู้สิเนี่ยเริ่มเป็นรูปร่างแล้ว นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการไอเดียนะ เดี๋ยวมารอดูตอนจบอีกทีหนึ่งหรือว่าถ้ามีอะไร ใหม่นะครับ เปลี่ยนแปลง หรือมีเทคนิคใหม่ๆอ่าก็จะมา เล่าให้ฟังแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับนี่ แค่ส่วนนี้ที่เราต้องเก็บรายละเอียด ตรงนี้ อยู่ประมาณสองครั้งครับ ก็นะฮะ จบ โอเคนะ อ่านะครับก็เย็บเป็นกระเปาะกระเปาะกระเปาะ นี่ ครับรอบด้านเดี๋ยวเราเย็บเก็บขอบอีกทีหนึ่งนะประมาณนี้ครับ โอเคครับก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับสวิงนะครับที่เราทำมากันหลายวันเลยนะฮะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย พอดีไม่ได้อัดวิดีโอไว้ให้ดูนะครับก็จะเป็นวิธีการ เย็บ นะครับตามขอบครับตอนแรกเราจับจีบนะครับ จับจีบนะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็มัด เจ้าตัว ใช้ด้ายเนี่ยมัดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไว้เพื่อมาร์ค ให้มันเป็นรูปทรงนะครับรูปทรงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ ตรงนี้ครับถ้าดูแล้วก็จะเห็น ขอบนะครับที่ เย็บเอาไว้นะครับตลอดแนวเลย ตั้งแต่นี้ไปจนถึงนี่นะครับก็เย็บไปจนสุดนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ไม่ได้เอาพลาสติกมาหุ้มขอบตรงนี้นะครับเพราะว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยเอาไว้สำหรับกรอง กรองน้ำอย่างเดียวนะครับ กรองพวกไข่ไรนางฟ้าไรแดงนะครับ ไม่ได้เอาไปช้อน ไม่ได้มันไม่ได้ไปขูดกับขอบของภาชนะอะไรนะครับ เพราะงั้นไม่น่าจะขาดเร็วนะเพราะงั้นก็เย็บแค่ให้อยู่ก็พอนะครับ แล้วก็ไว้สำหรับ กรองน้ำอย่างที่บอกแหละนะครับ เพราะว่าค่อนข้างถี่โอเค ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำสวิงนะครับ ใช้เอง นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ